วันนี้เรามาพูดถึงธรรมะข้อหนึ่งจากประสบการณ์ คือมีคนถามเข้ามาให้ ให้พิจารณาว่าอาการของพระคุณเจ้าท่านหนึ่งที่ปรากฏ ในอินเทอร์เน็ตปัจจุบันนะ ก็ขอไม่เอ่ยนามแล้วกัน นะแล้วก็เป็นอันที่รู้กันว่าเหตุการณ์ที่แสดงออกทางอินเทอร์เน็ตนี่ก็ทำให้เกิดความฮือฮา ทำให้เกิดความฮือฮาเกิดขึ้น นะ ในแง่มุมต่างๆวิพากษ์วิจารณ์กันไป จะขออธิบายให้เกิดความเข้าใจกับผู้ที่ ได้ฟังธรรมะได้ดูธรรมะทางอินเทอร์เน็ตอาการแสดงออกนี่ก็ขอให้ ทำใจให้เป็นกลาง แล้วก็อย่าเพิ่งกล่าวโทษสิ่งที่เกิดขึ้น นะเราก็ช่วยกันประคับประคองรูปรอยทางศาสนาเนี่ย นะมันให้ ให้มัน เจริญยาวนานยิ่งขึ้น นะการสืบศาสนาอยู่ที่ เราดูภายนอกแล้วก็เราเอามาประพฤติที่ในตนเองเนี่ย ที่สำคัญก็คือเราต้องสืบที่ตนเอง ศาสนาคือความเชื่อ พุทธศาสนาความเชื่อในในในพุทธะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ถึง ธรรมะ นะก็คือเราเป็นพระสงฆ์นะเราก็เป็นสังฆะ นะสังฆะก็เป็นหมู่ก็คือว่าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้นเรารักษาความพุทธศาสนาเรารักษาไว้ที่ตัวเองคือมาเจริญทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญา อันนี้เราจะมาพูดถึงข้าพเจ้าขอเนี่ยขอเล่าเรื่องประสบการณ์ตัวเองแล้วกันไม่ อย่าไปวิจารณ์คนอื่นเขาเลย แต่เอาจากประสบการณ์ตัวเอง เมื่อก่อนตัวเองตอนเป็นฆราวาสนะยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็รักษาศีลแปดทุกวัน ในขณะที่คนอื่นเขาลากันไปหมดแล้ว เพื่อนร่วมรุ่นกัน เราก็ยังศีลแปดอยู่ทำงานก็ศีลแปดอยู่ นะเป็นเวลาสี่ปีกว่าจะได้บวชอ่ะ นะจนกระทั่งคนพวกลูกค้าธนาคารเนี่ยก็บอกว่าหัวหน้านับถือศาสนาอะไร นะก็คือหลังเที่ยงแล้วไม่ไม่ไม่ทานอาหารแล้ว เขาจัดเลี้ยงนะถ้าเกินเกินเที่ยงแล้วไม่เอาแล้ว เราก็บอกศาสนาพุทธที่เขาก็คงงงเพราะว่าเราเข้าไปยึดในเรื่องศีลศีลแปดมากศีลกรอบนอกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาธิก็ทำสม่ำเสมอแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปอยู่ตามป่าช้า นะนุ่งขาวห่มขาวไปคลุกคลีกับพระวัดป่า นะทำมันอย่างข้างเข้มแล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์แก้ปัญหาเรื่องตัวเองมีความทุกข์เพราะคงจะเข้าไปยึดนะ ในระหว่างที่ศึกษากับครูบาอาจารย์ที่ วัดหนึ่งสำนักหนึ่ง แล้วก็ท่อง เขาบอกว่าถ้ายังไม่ได้ สมาธิอะไรอย่าเพิ่งไปทำอย่าเพิ่งไปท่องเราก็ยังท่องท่องถึงภายนอก นี่มันเป็นการปรุงแต่งที่คล้ายๆว่ายึดมั่นถือมั่นที่รุนแรงมาก จนกระทั่งเห็นทุกข์จนไปไม่ไหวเดินแล้วเหมือนกับยวบยับยวบยับเหมือนกับเดินอยู่บนคลื่นน้ำทะเลเนี่ย จะล้มต้องเกาะคนนู้นเกาะคนนี้ ก็คิดว่าตัวเองถ้าตัวเองออกบวชแล้วมันจะไปรอดหรือถ้ามันยังเป็นอย่างเงี้ย นะ ก็พอดีก็ได้ออกบวชหลังจากที่ได้ได้เวลาบวช นะก็ประมาณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะอายุยี่สิบกว่าแล้วไม่ใช่ยี่สิบปีบริบูรณ์นะยี่สิบกว่าแล้ว นะ ก็พอมาบวชบวชแล้วก็มาเจอสำนัก นะที่ว่าสำนักวิปัสสนาเนี่ยมันมันไม่ได้สอนเรื่องสมถะเราจะมาอยู่กับทางภาคสายอีสานเราก็มาไม่ได้ นะญาติพี่น้องไปไปบวชกันไม่ไหวนะมันไกล ก็เลยบวชวัดบ้าน นะที่สุพรรณบุรี เสร็จเรียบร้อยก็มันจะเข้าพรรษาแล้วก็เลยมาจำพรรษาอยู่ที่สำนักวิปัสสนามาก่อนเนี่ยไทรงามธรรมธาราราม ท่านก็สอนวิปัสสนา นะท่านก็สอนว่าโอ้อย่างง้นอย่างนี้ยิ่งทำยิ่งหมดไปเอ๊ะเราก็เคยฟังแต่ว่ายิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำบุญก็ได้บุญนะทำฌานก็ได้ฌานนะ เราก็ต้องการนะเราเข้าใจแค่นั้นนะแต่ทำไปแล้วมันทุกข์อ่ะ ไม่ว่าจะแนวไหนที่เราศึกษามามันก็มีความทุกข์ขนาดพุทโธยังท่องไม่ได้แล้วยังทุกข์ นะ ต้องปล่อยดูลมหายใจเฉยๆแค่นั้นเนี่ย ปล่อยไปตามธรรมชาติ นะนึกถึงลูกแก้วก็นึกไม่ออกนึกแล้วปวดหัว เพราะว่ามันอยากจะเห็นตานอกเลยงั้นน่ะ นี่เป็นการบุญปรุงแต่งที่รุนแรงท่องคาถาก็บางทีเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมง นะเดินฌานสมบัติอะไรเนี่ย เขาไม่ให้ท่องเราก็ท่องอันนี้เราเราก็ไปยึดไงยึดแรงเกินไปทำวัดเช้าทำวัดเย็นรักษาศีลแปดยังค่ำแข้งท่องคาถานั่งสมาธิเอาเป็นเอาตาย มันก็ยังไม่ได้ผล